สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนการสร้างเนื้อหา HTML นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปที่หลังร้านของเรานะคะ เลือกที่ส่วนเสริมนะคะ จากนั้น ส่วนเสริม เลือกที่โมดูล แล้วก็ ตรงนี้นะคะ สร้างเนื้อหา HTML นะคะ ใครที่ยังไม่ได้เพิ่มก็กดเพิ่มตรงนี้นะคะ อันนี้เราเพิ่มมาก่อนแล้ว จากนั้นเราก็เพิ่มรายการนะคะ โดยเราจะตั้งชื่อโมดูลว่า เอ่อ คำว่า hello ก็ได้นะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่ hello นะคะ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษใช้เป็นอักษรภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ อย่างเช่น hello นี่นะคะ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า เราจะเลือกพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับหรือว่า welcome ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นภาษาไทยแล้วก็ใช้คำว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน ยินดีต้อนรับเฉยๆก็พอนะคะ แล้วก็เราจะเอาเป็นชื่อร้านเราก็ได้นะคะ ชื่อร้านเราก็จะเป็น ที เอ็ม underscore ไฟถาดนี่นะคะ เราก็สามารถปรับแต่งตัวอักษรได้นะคะ เอาให้มันใหญ่ๆ โตๆ เวอร์ๆ ไปเลย นี่ สามารถเปลี่ยนเป็นฟอนต์แบบไหนก็ได้ เพิ่มตัวหนา ตัวเอียงก็ได้นะคะ อันนี้เราจะไม่เอาตัวเอียง เราจะเอาแค่ประมาณ สามสิบ สไตล์ก็จะเป็นหัวข้อ จากนั้นสีมันจะมี background color นะคะ สีพื้นหลัง ถ้าใครสมมุติว่าอยากได้สีพื้นหลังเป็นสีส้มก็ได้นะคะ นี่สีออกตุ่นๆ ตัวอักษรเป็นสีขาวเพื่อให้เห็นชัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เอาอยากได้สีม่วง นี่ เปลี่ยนสีตัวอักษรนิดนึง เป็นสีขาว นี่นะคะ แล้วก็ได้แบบนี้ จากนั้นทำการเปิดใช้งานนะคะ นี่แล้วก็ก๊อปมาเลย ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษใส่เหมือนกันนะคะ นี่ก๊อปมา Control V วาง ก็จะได้เหมือนกัน เปิดใช้งานเรียบร้อย ทำการบันทึกนะคะ จากนั้นเราอยากให้แสดงบนหน้าเว็บของเรา เราก็ไปที่การออกแบบหน้าแสดงผล เลือกที่ Home จากนั้น เราจะใส่ฝั่งขวาหรือว่าฝั่งซ้ายตรงกลางด้านบนก็ได้นะคะ แต่เราเลือกที่จะใส่ตรงฝั่งซ้ายนี่นะคะ ที่เราสร้างมา Hello นี่แล้วก็ทำการบันทึก เราก็ไปดูหน้าเว็บของเรา นี่ก็จะขึ้นมาฝั่งซ้ายของเรานะคะ ยินดีต้อนรับชื่อร้าน ใครอยากปรับเปลี่ยนยังไงก็สามารถไปลองเล่นได้นะคะ จากนั้นเราก็จะสอน <coughs> การใส่คลิปรีวิวหรือคลิปตัวอย่างการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ โดยไปที่เดิมเลยค่ะ ส่วนเสริม ส่วนเสริมอีกครั้ง เลือกที่โมนูล จากนั้นเลื่อนลงมาค่ะ ไปที่สร้างเนื้อหา HTML เหมือนเดิมนะคะ เราจะลบอันนี้ออกก่อน จากนั้นเพิ่ม เราเลือกคลิปใน YouTube มาสักหนึ่งอันก็ได้นะคะ ลองใช้ดูก่อนว่ามันสามารถขึ้นบนหน้าเว็บเพจได้ไหม ลอกลิงก์ ตั้งชื่อเป็น คลิปก็ได้นะคะ คลิป ชื่อ คลิปรีวิว หัวข้อก็จะเป็น เป็นอะไรก็ได้นะคะ พิมพ์ไปเลย ชื่อเหมือนเดิมก็ได้ เราลองก่อนนะคะ จากนั้น <coughs> รายละเอียดไปที่วิดีโอนะคะ ก็วาง แป๊บนึงนะคะ นี่ นี่นะคะ แป๊บหนึ่งนะ วาง นี่ ขึ้นมาแล้วนะคะ แบบนี้ทำการเปิดใช้งาน แบบนี้ก็ได้ เหมือนเดิมเลย วาง insert บันทึก จากนั้นไปที่ออกแบบ Home เหมือนเดิม ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็จะใส่ข้างบนหรือว่าข้างล่าง ข้างขวา ข้างซ้ายได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่รีวิว ตรงท้ายคลิปรีวิว เพิ่ม แค่นี้ละค่ะ ก็บันทึก ไปดูหน้าเว็บของเราขึ้นไหม นี่ มาแล้ว นี่นะคะ สามารถปรับแต่งได้นะคะ จะทำแบบไหนก็ได้นะคะ